เจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันพระ สิบห้าค่ำ เพ็ญเดือนสี่ เพ็ญเดือนวันดับเดือนสาม ซึ่งท่านญาติโยมทั้งหลายก็มาพร้อมใจกันบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ตามอัตยาศัยแห่งชาวพุทธ ชาวพุทธมีวันพระอยู่สี่สิบ สี่สิบแปดวันตลอดปี แต่วันชาวบ้านมีไปหลายร้อย แต่วันพระมีแค่สี่สิบกว่าวันนี่ก็ไม่ค่อยมีใครมายุ่งหรอก ไม่ค่อยมีใครมาวันพระ เดินข้ามวันพระไปหาวันคน ทีนี้วันคนนะมันมันมันยุ่งเลย วันคนมันมีอะไรมั่งอ่ะวันคนมันมีเล่นไพ่มันเล่นเล่นปอมันมีกินเหล้ามันมีกินลูกอย่างและอบายมุขนั่นเรียกว่าวันคนคนจึงชอบ คนชอบเดินไปสู่วันคนส่วนวันพระนี่ ก็ให้ละ ละสิ่งที่มันเป็นอบายมุข ละสิ่งที่มันไม่ดีละที่มันเป็นสิ่งมึนเมาละสิ่งที่มันไม่ถูกต้องก็ให้ละพอละปั๊บคนก็ไม่ชอบคนก็เลยละวันพระไปซะด้วย ก็ไปหาวันคน ฉะนั้นท่านญาติโยมทั้งหลายวันคนน่ะมีเยอะสามร้อยกว่าวันแต่วันพระปีหนึ่งมีสี่สิบห้าสี่สิบแปดวัน อาทิตย์หนึ่งมีสี่วันอาทิตย์หนึ่งมีหนึ่งครั้งเดือนหนึ่งมีสี่สี่ครั้งปีหนึ่งก็สิบสองปีหนึ่งก็สี่สิบแปดวันวันพระอย่าละกันต้องพยายามมา บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล วันพระก็มาบำเพ็ญทานรักษาศีล เจริญภาวนาทำสมาธิฟังเทศน์ฟังธรรม สะสุสังละปเตปัญญังการฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญา ปัญญาที่รู้แจ้งนี่แหละจะนำให้ชีวิตเกิดสงบสุขปัญญาที่รู้แจ้งรู้เข้าใจในอริยสัจธรรม รู้ดีทำดีรู้ชั่วละชั่วรู้บุญทำบุญรู้บาปละบาปลักษณะนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยมันต้องรู้ ความรู้มันมีสองอย่าง รู้หนึ่งเรียกว่ารู้วิชา คือความแจ้งความสว่างความเข้าใจ ในสายกุศล อีกอันหนึ่งเรียกว่ารู้ในอกุศลเรียกว่ารู้ในฝ่ายอวิชชาคือความมืดบอด อันนี้ขาดตัวปัญญาแต่ก็เดินไปก็นั่นแหละ เพราะฉะนั้น คนเราเมื่อรู้สองอย่างก็ต้องทำ ในสิ่งเลือกเดินเดินในทางที่เรียกว่ากุศลธรรม ในทางถนนสายบุญสายกุศล สายที่ทำแล้วชื่นใจสายที่ทำแล้วจิตใจเบิกบาน สายที่ทำแล้วมีบุญสะสม สุขโขปุญญัสสะอุจโยการสร้างสะสมซึ่งบุญนั้นจะนำสุขมาให้ คนเราจะมีความสุขเพราะได้ทำดีเพราะได้สะสมซึ่งบุญ การทำบุญสะสมบุญเนี่ย เราทำวันละเล็กวันละน้อย เหมือนเราเอาภาชนะไปตั้งไว้กลางแจ้ง ถ้าภาชนะนั้นไม่รั่วฉันใดฝนตกลงมาวันละหยดสองหยดวันละหาสองหา ภาชนะนั้นก็ย่อมเต็มไปด้วย น้ำฉะนั้น เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย รู้ในสิ่งที่ดีก็เพื่อที่จะเดินไปสู่ดี รู้สิ่งที่ดีก็เพื่อที่จะเดินไปสู่กุศลกรรม นำเพื่อให้เกิดประโยชน์ในชีวิต รู้ในสิ่งอกุศล เพื่อนำไปสู่ความมืดความบอดความไม่ดีก็ให้ละเสีย หนึ่งรู้แล้วให้ทำตามสองรู้แล้วให้ละเสียมีสองอย่าง ชีวิตคนเราเนี่ยรู้สองอย่าง ก็อีกอย่างหนึ่งเรียกว่าต้องทำ อีกอย่างหนึ่งต้องละทิ้ง เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วชีวิตเราก็ จะได้มีความสุขพ้นทุกข์ได้ที่ชีวิตเรามีทุกข์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเรารู้แต่ อกุศลกรรมแต่เราไม่ละอกุศลกรรมนั้นทิ้งเสีย ไม่หันมาประกอบกุศลกรรมความดีงามกล่าวแล้วคือบุญชำระจิตใจให้สะอาดผ่องแผ้ว อันนี้เป็นหลักสำคัญที่สุดเลย ด้วยการรักษาศีล เพื่อให้กายวาจาเรียบร้อย การปฏิบัติธรรมเพื่อให้เกิดปัญญาความรู้แจ้งในเหตุและผล ให้รู้ดีรู้ชั่วรู้ประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์รู้สิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำรู้สิ่งใดรู้ในสิ่งที่ควรรู้ ไอ้คำว่ารู้ในสิ่งที่ควรรู้ก็คือรู้กุศลกรรมและนำปฏิบัติ รู้ในอกุศลกรรม รู้แล้วให้นำละเสีย เพราะอกุศลกรรมเป็นผลแห่งความหายนะของชีวิต ส่วนกุศลกรรมคือสิ่งที่ดีงามควรสะสมเจริญขึ้นในทุกวัน ส่วนสิ่งใดที่เป็นอกุศลก็พยายามกำจัด ขัดเกลาให้หายไป จากจิตจากใจเรา ชีวิตเราก็จะมีความสุข ทุกคนชอบพูดว่าไอ้นี่ก็รู้ไอ้นั่นก็รู้อีรู้แล้วไม่ปฏิบัตินี่แหละไม่มีประโยชน์อะไร รู้แล้วไม่นำปฏิบัติไม่เกิด ประโยชน์อะไร รู้แล้วต้องนำปฏิบัติสิ รู้ว่าศีลเขาห้ามอย่างนี้ ศีลเขาห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตให้ปิดปง ศีลเขาห้ามไม่ให้ละโมบโลภมากให้มีความยินดีในให้มีความพอดีในสิ่งที่มีอยู่ให้มีความยินดีในสิ่งที่ได้มา และก็รู้ในสิ่งที่มีความ พอดีในครอบครองในสามีภรรยาเดียวนี้ รู้ในสิ่งที่ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดคำหยาบคาย อันนี้ รู้ในสิ่งที่ ยังสติให้คงที่สร้างปัญญาให้คงทน แล้วเกิดกำจัดความงมงาย ความ ที่โง่เขลาเบาปัญญา ด้วยตัวปัญญาไม่ลุ่มหลง คนขาดปัญญาเนี่ยเขาพูดอะไรก็เชื่อไปหมดแหละ คนพูดอย่าไปเชื่อเขาหมด ต้องพิจารณาไตร่ตรองด้วยสติและปัญญาอันนี้เป็นไปได้ไหม สมัยหนึ่งท่านเจ้าคุณ วัดแหลมทรายเจ้าคุณรัตนโมลีภายหลังได้เลื่อนเป็นพระราชรัตนโมลีเจ้าคณะจังหวัดสงขลาเจ้าคุณเส้ง จัดงาน กรรมการจัดงานวันกาชาดแหลมสมิลา เขาก็เอาการละเล่นมาเพื่อจูงคนให้มาเที่ยว เขาบอกว่า กาขาวขันได้ แล้วก็ปิดล้อมไว้ในนั้นน่ะ อาตมาก็เดินไป เอ๊ะอะไรปากาขาวขันได้ ก็อยากจะเข้าไปดูเสียบัตรหนึ่ง ก็เดินเข้าไปดูเขาบอกเณรไม่ต้องเสีย ไม่ต้องเสียก็ไม่ต้องเสีย เข้าไปดูแล้วเขาก็วางกาไว้ลูกหนึ่งขันไว้อันหนึ่งแล้วเข้าไปก็มีกาอยู่อันหนึ่งอะกาสีขาวขันวางตั้งไว้กาขาวขันได้ ถ้าสมัยนี้เขาเรียกว่าหลอกลวงนะแต่สมัยก่อนเขาเรียกว่าเป็นโวหารรู้จักหาเงินที่ไม่สุจริตแต่เป็นทุจริต อันนี้แหละเขาเรียกหลอกคนนะลวงคนหลอกคนอันนี้เขาเรียกคนโง่แต่คนฉลาดเอ๊ะกาขาวที่ไหนมันจะมี แล้วมันขันได้กาขาวขันที่ไหนกามันร้องกาไม่มีขันนก นกเขามันขันกลูกลูอีกาแล้วมันร้องอีกากากาเพราะฉันนาสัญชาติของกาเนี่ยมันร้องเท่าไหร่ก็ไม่ทิ้งสัตว์ ส่วนสัญญาณชาติของหงส์หงส์ก็คือเป็นหงส์อยู่นั่นแหละแต่กาจะทำตัวเป็นหงส์ก็ทำไม่ได้หงส์จะทำตัวเป็นกาก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นใครเป็นกาก็ต้องพัฒนาเป็นกาด้วยปากทุจริตเป็นกาด้วยใจสกปรกเป็นในสิ่งที่กายทุจริตก็ทำพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นทำให้มันดีขึ้นอย่าให้เป็นอีกา นะพยายามทำตัวให้เป็นหงส์หงส์ต้องเป็นมาจากจิตจิตใจหงส์คือสูงหงส์นี่มีสิ่งที่ตัวหงส์หรือตัวนกยูงเนี่ยมันดีที่แววหาง นกยูงมีคุณค่าสวยงามอยู่ที่แววขน คนดีมีแววที่ดีอยู่ที่ศีลธรรม เพราะฉะนั้นเราอย่าทำตัวมันระยำ โกงบ้านโกงเมืองอย่าทำตัวที่ละศีลละธรรม ทำตัวให้มันอยู่ในองค์ศีลองค์ธรรม และอย่าไร้คุณธรรม ไร้คุณธรรมเอารัดเอาเปรียบบุคคลอื่นเขาตามสื่อสารข่าวข่าวเดี๋ยวนี้ มี ทุกขโตทุกขตาทุกขฐานังให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นย่อมถึงตัวทำอะไรไว้ก็ย่อมได้รับผลกรรมมันนั่นแหละ ผลกรรมมันนี้ตามไม่ทันตายหรอกทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วหุงข้าวก็ได้กินข้าว ทำนาก็ได้ข้าวกินทำบุญก็ได้ได้บุญทำบาปก็มีทุกข์ใจ สิ่งใด ทำสิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้น เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยต้องทำในสิ่งที่มันดีดังได้กล่าวแล้วเมื่อต้นนั้น ว่าจะต้องเดินในสายที่มีวิชาคือความรู้ความเข้าใจเดี๋ยวนี้คนมีความรู้ความเข้าใจเยอะเต็มบ้านเต็มเมือง ปริญญาตรีปริญญาเอกเป็นศาสตราจารย์เป็นศาสตราโจรอะไรกันเยอะ เพราะฉะนั้นวิชาความรู้เนี่ยเอาไปใช้ในทางที่มันถูกนี่เอาไปใช้เพื่อเป็นหลบหลีกรู้กฎหมายแต่ไม่ได้ปฏิบัติกฎหมาย รู้ว่าดีแต่ไม่ทำดีรู้ว่าชั่วแต่ไม่ละชั่ว รู้กฎหมายแต่ไปหากลอุบายไว้เพื่อโกงบ้านโกงเมืองโกงประชาชนอันนี้มันมีอยู่ในสังคมไทย มากขึ้นมากขึ้นเวลานี้การล่อการลวงการหลอกกันเยอะแยะไปหมดเพราะคนมันโง่ โง่เพราะอะไรอ่ะโง่เพราะความอยากได้ โลโภธัมมานังปริปันโถความโลภเป็นอันตรายต่อผู้หวังความเจริญในชีวิตเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายถ้ามีความโลภและถูกหลอกหมดแล้ว คนถ้าหากว่าไม่มีความโลภเนี่ยถูกหลอกน้อย เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายรวมทั้งตัวอาตมาด้วยระวังคนถูกหลอกนะอย่างน้อยใจมันหลอก หลอกให้โลภหลอกให้โกรธหลอกให้หลง หลอกให้รักหลอกให้ชัง หลอกให้นายหลอกให้ ชอบลักษณะเช่นนี้ใจมันหลอกเพราะอย่างนั้นอย่าให้ใจมันหลอกให้ใจมันมีความจริงจริงไปจริงมาตรงไปตรงมาอย่าไปเที่ยวหลอกคนนั้นอย่าไปเที่ยวหลอกคนนี้อย่าไปนินทาว่าร้ายใครเขา คนดีต้องไม่ทำตัวเป็นสถุน คนดีต้องไม่กล่าวติเตียนคนอื่น คนดีต้องไม่ด้อยค่าคนอื่น คนดีจะต้องทำตัวให้เป็นแบบอย่าง แบบอย่างของคนดีก็คือ กายวาจาใจต้องสะอาดบริสุทธิ์ และสุจริตจะคิดอะไรก็คิดที่ดีจะทำอะไรก็ทำไม่ดี จะพูดอะไรก็พูดสิ่งที่มันจริงและถูกต้องอย่าไปคดในข้ออย่าไปงอในกระดูก ทำสิ่งที่มันถูกต้องมีสัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้น สัมมาทิฏฐิคือความดำริชอบประกอบด้วยธรรม ทำในสิ่งที่มันถูกต้อง คิดสิ่งที่มันถูกต้องทำในสิ่งที่มันถูกต้อง และพูดในสิ่งที่มันถูกต้องอย่าเพ้อเจ้อ คนเราเนี่ยถ้าขาดสติขาดสัมปชัญญะแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเพ้อเจ้อ เพ้อเจ้อก็คือหมายความว่าพี่น้องกับคนบ้านะ ไม่ต่างกันนะ คนเพ้อเจ้อคนขาดสติ คนขาดสติก็คนบ้านะทีนี้มันมีสองอย่างนะบ้าเนี่ยบ้าน้อยบ้ามาก ถ้าบ้ามากต้องส่งสุราษฎร์หลังคาแดง ถ้าบ้าน้อยๆไปสงขลาโรงพยาบาลประสาท เพราะฉะนั้นเนี่ยญาติโยมทั้งหลายถ้ามาไปอยู่ภาคกลางไปศรีธัญญา อันนี้ต้องระมัดระวังอย่าให้จิตกำเริบอย่าให้จิตสืบสานในเรื่องความโลภความโกรธความหลงอย่าไปหลงละเลงหลอกคนนั้นหลอกคนนี้เวรกรรมมันมีจริงนะ ทำยังไงได้อย่างนั้นแหละ อ่านตามข่าวเถอะ ดูข่าวเถอะรู้ที่ตาเห็นที่ตารู้ที่ใจความชั่วเนี่ยเห็นที่ตารู้ที่ใจ ใครทำว่ายังไงก็รับผลอย่างนั้นแหละ ไอ้คนรู้มากเนี่ยไม่ค่อยทำอ่ะ ไอ้คนรู้น้อยก็ขี้เกียจแต่ก็บางทีก็ทำอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นการทำดีเนี่ย มันทำทำทำยากสำหรับพวกคนพาล ทำดีทำง่ายสำหรับพวกบัณฑิตสัตบุรุษ เพราะฉะนั้นความดีทำง่ายในในระบบของสัตบุรุษและบัณฑิตพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ห้ามไม่ให้คบคนพาลให้คบบัณฑิต คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล คบโจรโจรไปหาคุกตาราง นี่มันมีสองอย่างคุกตารางมันมีสองหลักหนึ่งติดคุกทางใจสองติดทุกทางกายถ้าไปพุทธร้ายเขาไปฆ่าไปแกงไปลักไปขโมยก็ต้องติดคุกโดยกายแต่ติดทุกข์โดยใจก็คือติดอยู่ในกรรมชั่ว ใจติดคุกอ่ะใจติดหลงอยู่ในกรรมชั่วหลงละเลงอยู่ในอกุศลกรรม กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามไม่สุจริตคือทุจริตอันนี้ก็เรียกว่าจิตใจติดคุก ทีนี้จิตใจติดคุกอันตรายนัก อยากได้นั่นอยากได้นี่เห็นไหมที่เป็นในเวลาเนี้ยเพราะใจมันติดคุกเพราะมันอยากนั่นอยากนี่พอไม่ได้แล้วก็คดก็กอโกงเขาหลอกเขาลวงเขาแล้วทีนี้ก็ไม่ไปฮ่องกงไม่ต้องซื้อตั๋ว นะญาติโยมไอ้คนชอบคดคอโกช่อโกงเขาคนที่โกหกคนที่หลอกลวงเขาคนมันที่ไม่ตรงเนี่ยมันก็ต้องไป ได้ไปฮ่องกงอะ ได้ไปฮ่องกงโดยไม่ต้องซื้อตั๋วเลย เพราะฉะนั้นขึ้นกันมากไปกันมากเวลานี้ไปทุกระดับเลยคุกตารางนอนกันเป็นว่าเล่น สมัยก่อนนี่ใครเข้าคุกเข้าตารางเขาบอกว่าจังไรแต่เดี๋ยวนี้ใครเข้าคุกเข้าตารางก็หาว่าเป็นคนเก่งนะเพราะฉะนั้นท่านญาติโยมทั้งหลายการที่ได้นานาสารธรรมหยิบยกมาเพื่อที่จะสาธกหลักธรรมมาเพื่อสร้างปัญญาความเข้าใจความรู้ความเข้าใจที่ได้กล่าวแล้วข้างต้นว่ารู้ต้องรู้สองทางรู้วิชาและรู้อวิชชารู้วิชาก็ให้รักษาไว้ไปสู่ความเจริญ รู้อวิชชาคือก็ให้นำมาปฏิบัติอย่าให้ให้ละเสียอย่าให้ส่งสู่ความเสื่อมเพราะเวลานี้บ้านเมืองแย่ลงแล้ว บ้านเมืองนี่แย่ถูกโจรปล้น ถูกพวกนักวิชาการบางคนบางหมู่บางเหล่า ถูกไอ้พวกคนพาลทั้งหลายเนี่ยนำประเทศชาติบ้านเมืองไปสู่ความอับเฉา ทำไปด้วยความที่ มีความโลภเป็นพื้นฐานเพราะฉะนั้นอย่าเอาประเทศชาติบ้านเมือง ไปเป็นเครื่องแลกเปลี่ยนกับประชาชน จงรักษาประเทศชาติบ้านเมืองรักษาประชาชนให้อยู่ดีกินดี การเจ็บไข้ได้ป่วย เครื่องทำมาหากินปัจจุบันนี้ทองท้องถิ่นในประชาชนนี่ข้าวยากหมากแพง หมากแล้วไม่แพงแล้วไม่มีคนจะกินแต่ข้าวน่ะมันยากกับข้าวน่ะมันแพง รายได้มันน้อย การงานไม่ค่อยมีเด็กมันตกงานว่างงานเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมาเดินแขวนกระเป๋ามาเดินจกกระเป๋าอยู่เป็นโจรเป็นผู้ร้ายมีถมไปเพราะฉะนั้น ที่เป็นเช่นนี้เพราะติดยาติดยาติดยาบ้าติดยาอีติดกัญชายาเมาน้ำกระท่อมทั่วบ้านทั่วเมืองทำให้คนขาดสติทำให้คนเบลอทำให้คนหลงลืมสติทำให้คนบ้าเลยทำไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเดี๋ยวนี้กล้วยเขามีปลูกไว้หน้าบ้านสักเรือสองเรือลักตัดกล้วยเขาปลูกมันลักหัวมัน เขาทำอะไรลักมะพร้าวลักมะพร้าวเขาปลูกแตงโมลักแตงโม เขาปลูกฟักทองลักฟักทองเขาปลูกข้าวโพดหักหมดทั้ง หักหมดทั้งเกือบสวน ตื่นมาเจ้าของไปดูอ้าว ว่าจะมาหักข้าวโพดวันนี้ใครมาช่วยหักเสียแล้วอ่าเนี่ยเพราะอะไรอ่ะก็เพราะว่าคนมันเสื่อม ศีลธรรมไล่จาก จากคนจากคนไปเยอะแยะคนไม่ค่อยมีมโนธรรมบ้านเมืองสับสนอลเวงวุ่นวายองค์กรต่างๆนี่สับสนไปหมดไม่รู้ว่าความถูกต้องอยู่ตรงไหนไม่รู้คนดีอยู่ตรงไหนคนดีกับคนชั่วปะปนกันไปหมด มั่วไปหมด ดูภายนอกนึกว่าดีลึกๆเข้าไปนะ อ๋อไอ้นี่ชั่วซะแล้วเพราะฉะนั้นโอ่งน้ำเนี่ย ใส่น้ำตั้งไว้เฉยๆ ไม่เอาดูไกลๆก็น้ำสะอาด ไม่ไปคนมันพอคนเข้ารู้แล้วมีต้นตะกอนขึ้นมาฟุ้งกินก็ไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นคนเวลามันเก็บความรู้สึกไปเยอะเพราะคนโกหกมันเยอะคนหลอกลวงมันเยอะคนเอารัดเอาเปรียบมันเยอะพระพุทธเจ้าบอกไม่ให้เบียดเบียนตนไม่ให้เบียดเบียนคนอื่นเพราะเหตุนี้แหละให้รักษาศีลนะอย่าให้เบียดเบียนตนอย่าให้เบียดเบียนคนอื่นมันจะได้ทำประโยชน์ให้แก่ตนเองและประโยชน์แก่ส่วนรวม ฉะนั้น นานาสารธรรมนำมาหยิบยกขึ้นมาสนทนาในวันนี้เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาทำให้รู้แจ้งทำให้เข้าใจทำให้เป็นผู้ ละแต่ความชั่วละแต่บาปให้ทำบุญกุศลเดี๋ยวนี้ญาติโยมก็มีเหมือนกันแหละพวกหางแถวพวกพาลทั้งหลายไปทำบุญทำทำไมอ่ะไม่เห็นตัวบุญไอ้บุญน่ะไม่มีตัวมีตนหรอกแต่บุญน่ะเมื่อทำไปแล้วมันสัมผัสด้วยใจมันมีความสุขบุญมันมีความสุขบุญทำแล้วมันสุขมันสัมผัสด้วยใจ มันไม่ใช่เป็นนามธรรมอ่ะมันเป็นนามธรรมไม่ใช่รูปธรรมเพราะฉะนั้นคนทำบุญก็ต้องมีความสุข คนทำบาปก็ย่อมมีความทุกข์ คนทำบาปนี่ได้รับความเดือดร้อน ต้องพยายามวิ่งลงวิ่งศาล ไปหาเจ้านายไปหา ทนายความไปหาเจ้าหน้าที่ไม่ได้หยุดไม่ได้เว้น เวลาจะหลับจะนอนไม่มีถูกสอบถูกสวนเอาหาความจริง ใครโกหกได้เท็จกับใครโกหกได้ใครอะไรได้มากก็พ้นไปใครโกหกไม่ได้ใครทำอะไรไม่ได้ก็ติดคุกติดตาราง ส่วนตุลาการท่านก็ตัดสินไปว่าไปตามกระบวนการที่นำเสนอเสนอขึ้นเสนอขึ้นศาลกระบวนการเพราะฉะนั้น หลักการในประเทศไทยมีหลักการบริหารประเทศชาติบ้านเมืองอยู่สามหลักคือฝ่ายบริหาร คือนายกรัฐมนตรี และเสนาบดีคือรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วย ว่ากันไปฝ่ายบริหารปกครองบ้านปกครองเมืองอย่าคิดคดอย่าทรยศต่อประชาชนอย่าทรยศต่อแผ่นดิน อย่าไปกระทำสิ่งใดเอาประโยชน์ตน แล้วก็เอาทรัพย์สิน ของประเทศชาติบ้านเมืองเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง เพราะฉะนั้นน่ะคนไทยไม่ใช่เขาโง่แต่เขาไม่พูดเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นส่วนฝ่ายนิติบัญญัติสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็คือสภาพวกผู้แทนทั้งหลายสวก็ที่สภาผู้แทนเท่าหลายที่ประชาชนเขามอบอำนาจไปให้แล้วมอบไปสิทธิ์เป็นสสมอบสิทธิ์เป็นสวก็เพื่อที่จะให้ไปควบคุมการดูแลในการออกกฎหมายกฎหมายที่ออกมาแล้วต้องให้เป็นคุณต่อประชาชนต้องให้เป็นคุณต่อประเทศชาติบ้านเมืองอย่าออกมาแล้วไม่ใช่เป็นประโยชน์ต่อพวกพ้องน้องพี่ออกมาแล้วไม่ใช่เป็นประโยชน์ต่อพวกเองออกมาแล้วเพื่อเกื้อประโยชน์ของพวกเองไอ้อย่างนี้ไม่ได้สภานิติบัญญัติทั้งหลายผู้แทนราษฎรทั้งหลายต้องทำหน้าที่เพราะกินเงินเดือนภาษีอากรของประชาชนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นต้องมีความละอายหิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปกรรมบาปกรรมเดี๋ยวนี้คนไม่กลัวละกลัวคนกลัวอาญากลัวติดทุกข์ติดตารางเดี๋ยวนี้กฎหมายเขาก็สร้างมาเยอะกฎหมายเขาก็บัญญัติมาเยอะ นะติดไว้มากมาย ที่จะต้องผิดที่จะต้องอะไรก็จับกันว่ากันไป เดี๋ยวนี้เวลาไม่มีเวลาไปจับโจรหรอก จับพวกเจ้าหน้าที่ เพราะเดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่มันทุจริตเยอะ เจ้าหน้าที่องค์กรน่ะทุกองค์กรเกือบองค์กรทั้งฝ่ายราชอาณาจักรฝ่ายอาณาจักร ฝ่ายพุทธจักรมีทั่วไปหมด บางผู้บางคนบางเขาบางคนมีเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นเวลานี้ออกกฎหมายมามาไม่ค่อยไปจับใครหรอกไม่ได้จับโจรผู้ร้ายหรอกจับพวกองค์กรเจ้าหน้าที่นี่แหละสอบสวนเจ้าหน้าที่องค์กรเจ้าหน้าที่เพราะเวลานี้กฎหมายรู้กันเต็มบ้านเต็มเมืองแต่ไม่มีใครปฏิบัติตามกฎหมายไม่มีใครเอื้อเฟื้อต่อกฎหมายรู้แล้วก็ไม่ปฏิบัติเพราะฉะนั้นบ้านเมืองมันจึงไม่เจริญบ้านเมืองมันจึงเสื่อมไปเสื่อมเพราะมีคนพาลอยู่ในบ้านในเมืองอยู่เสื่อมเพราะมีคนเห็นแก่ตัวเห็นประโยชน์แก่ตนบางคนเนี่ยเอาเงินประเทศชาติบ้านเมืองอาษีภากร แล้วก็เอายืมไป กู้ไปเอามาให้ประชาชนเรียกว่าอัดยายขนมยายนั่นแหละเอามาให้ประชาชนประชาชนก็ดีใจรัฐบาลเอาเงินเอาทองมาให้เพื่อที่คนละหมื่นคนละเก้าพันน้ำท่วมมั่งอะไรบ้างบำบัดทุกข์บำรุงสุขอันนี้ว่ากันไปแต่นั่นแหละเงินนั้นเป็นภาษีอากรของ ประชาชนเสียไปนับตั้งแต่นี้ไปแล้วประชาชนก็เสียใช้หนี้เข้าไปกว่าจะหมดไม่รู้ชั้นลูกชั้นหลานไหม การบริหารประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยถ้าต่างว่ามันไม่เป็นไปโดยสุจริตเนี่ยหรือว่าให้คนโง่บริหารเนี่ยมันแย่เลย แย่เลยมีบางประเทศก็มีกุศโลแกนว่า ถ้าให้ถ้าหากว่าโง่แล้วขี้เกียจไม่เป็นไรแต่ถ้าโง่แล้วขยันทุบหัวให้ตาย มันเสียหายมาก เพราะฉะนั้นบ้านเมืองเราเนี่ย คนอวดรู้มันเยอะคนที่รู้จริงๆไม่มี คนที่เป็นพหูสูตรมีน้อยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพหูรูต ว่าตามกันว่าเป็นประโยชน์เห็น งูก็เห็นนมไก่ไก่ก็เห็นตีนงู ก็อย่างไรก็แล้วแต่ธรรมะลอยลมเป็นผู้มีความรู้น้อยด้อยปัญญาจึงขอเสนอแนะนำว่าทำอะไรก็ได้แต่ให้รู้ในเรื่องปากท้องประชาชนรู้อาชีพประกอบอาชีพของเด็กและของบัณฑิตที่สำเร็จการงานมาเยอะ มีบุคลากรมากมายแต่ไม่มีงานทำจบบัณฑิตมาเยอะแยะแต่ไม่มีงานทำว่างงานพอว่างงานก็เลยเอเร่ร่อนอยู่ตามบ้าน เดี๋ยวก็ไปเสพ ของมึนเมาเดี๋ยวก็ไปเสพของสิ่งเหล่านั้นไม่ทำงานทำการก็เป็นโจรเป็นผู้ร้ายก็มีเยอะแยะอยู่ในที่แถวทางภาคใต้นี่มีมากมายสมดจะปราบกบฏจะทำลายไอ้พวกโจรนี่ไม่ต้องทำใครหรอกเอาไอ้เรื่องค้าขายพวกยาบ้ายาอีกัญชาขายกระท่อมปราบให้หมดซะก่อนพอปราบไอ้นายทุนตรงนี้หมดแล้วเนี่ยไอ้พวกเหล่านี้ไม่ค่อยมีคนที่สร้างสถานการณ์มันก็จะน้อยลงไอ้คนที่สร้างสถานการณ์บ้านเมืองเวลานี้คือพวกที่ขาดสติ พวกที่ถูกมอมเมาด้วยยาบ้ายาอีด้วยน้ำมึนเมาทำให้หลงทำให้ลืมสติไม่ปกติแล้วก็นำมาอ้างว่าเพื่อที่จะ แย่งชิงกันแบ่งแยกดินแดนที่จริงไม่ใช่หรอก มันมีน้อยเพราะความยุติธรรม มันล้มเหลว ความยุติธรรมล้มเหลวเมื่อไหร่ความบรรลัย ความหายนะเกิดขึ้นสถานที่นั้นไม่ว่าจะกลุ่มใดวรรณะใดชนเหล่าใดบ้านใดเมืองใดถ้ามีความยุติธรรมล้มเหลวก็จะทำให้บ้านเมืองนั้นบรรลัยขึ้นทันทีเพราะฉะนั้นองค์กรของรัฐองค์กรของบ้านเมืองตั้งแต่ระดับกลางระดับส่วนล่างและระดับท้องถิ่นตั้งแต่กำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบตก็แล้วแต่ไปถึงรัฐมนตรีผู้ว่านายอำเภอต้องทำหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์หน้าที่ไม่ทำจะเอาแต่ วิ่งไปตรงนั้นกันวิ่งไปตรงนี้เอาแต่เอาแต่ประโยชน์ตัวเองถ้าเมื่อไรเอาประโยชน์อย่างนี้บ้านเมืองบรรลัยหมดเนี่ย เราทำงานในใต้ละอองธุลีพระบาท เราก็ต้องต่างพระเนตรต่างพระกันดูแลประชาชนโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย เป็นกุศโลบายของพระพุทธเจ้าหลวงให้ต่างพระเนตรต่างพระกันดูแลตามกฎเทศาภิบาลของบ้านของเมืองในยุคนั้นเพื่อที่จะได้รู้ประชาชนบำบัดทุกข์บำรุงสุขตามที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้มี ข้อเตือนใจว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขทำกันได้จริงเหอะมันจะได้มีความสุขมีความเจริญเพราะฉะนั้นธรรมะลอยลมวันนี้ก็ลอยมาเพื่อที่จะเตือนจิตเพื่อที่จะเตือน ท่านทั้งหลายให้ได้ทำความเข้าใจว่า เงินที่เขาให้มานั่นน่ะทั้งหมดนั่นเป็นเงินของเราทั้งนั้นแหละไม่ได้เป็นเงินของใครหรอก แต่เขาก็เอาไปเป็นประโยชน์ของการหาเสียงหรือการอะไรก็แล้วแต่ หาเสียงของใครไม่ว่าแต่ให้ได้ประชาชนให้ได้ประโยชน์จริงๆ จะหาเสียงหาทุกคนแหละเพราะหาความดีเพราะฉะนั้นก็ขอให้หาตรงไปตรงมาหาอย่างสุจริตและอย่าไปหลอกลวงประชาชนและอย่าไปกู้ยี่กู้หนี้ยืมสินจนประเทศล่มจมมีบางประเทศการบริหารประเทศชาติบ้านเมือง ล้มเหลวต้องไม่มีเงินในกองคลังแล้วก็ทำให้ประเทศก้าวไปสู่ข้างหน้าไม่ได้เวลานี้ก็ต้องให้ที่ดินนี่ที่มีประโยชน์ให้ต่างชาติเช่ามั่ง ทำประโยชน์บ้างในประเทศของเรา เรามีความสบายใจว่าทำถนนเส้นนี้ประเทศนั้นมาทำให้ลงทุนให้เขาก็เก็บประโยชน์ออกไปทำสายด่วนสายไม่ด่วนก็แล้วแต่ให้ประเทศนั้นมาทำให้ญี่ปุ่นทำให้จีนทำให้หรือประเทศไหนมาทำให้เขาเก็บไปเก็บทุกวันนะรถวิ่งตามถนนนะวันๆได้เท่าไหร่อ่ะ ทำกันเป็นหลายๆปีสิบสิบปีเราได้ความเจริญแต่ความเจริญเหล่านั้นนะแต่เราเสียเปรียบเนี่ยทำไปเพื่ออะไรทำเพื่อประโยชน์อะไร อย่าคิดทำในสิ่งที่มันล้มล้าง ความมั่นคง เศรษฐกิจของบ้านเมืองอย่าเห็นเพียงแต่บ้านเมืองมันเจริญอย่างเดียวบ้านเมืองเจริญ ถนนขี่เป็นตาตะแกรง แต่นั่นแหละประชาชนไม่มีจะกิน ประชาชนอยู่ไม่สุขนอนทุกข์อยู่ เพราะว่าอะไรเพราะการดูแลมันน้อยและประชาชนก็ดีเหมือนกันอย่าไปติดกระแส อย่าไปติดกระแสของไฟแนนซ์ เชื่อกู้ยืม พอมีปัญหาขึ้นมาแล้วทำให้ชีวิตแบบ มันกระสับสนกระวนกระวายเพราะฉะนั้นทำอะไรให้รู้จักพอดี ทำอะไรให้รู้จักพอพอดีกับในสิ่งที่เรามีอยู่ รู้จักพอในสิ่งที่เรามีอยู่และยินดีกับสิ่งที่เราได้มาโดยสุจริตและโดยชอบธรรมอย่าไปหลงคึกคะนองอย่าไปสนับสนุนคนชั่วให้ขึ้นครองบ้านครองเมืองต้องสนับสนุนคนดีมีความรู้มีความสามารถมีความกล้าหาญที่จะบริหารประเทศชาติบ้านเมืองให้ตรงต่อรัฐธรรมนูญกฎหมายของประเทศไทยและจงดำเนินด้วยธรรมาภิบาลมีหลักธรรมในพุทธศาสนาให้ดำเนินชีวิตไปเพื่อจะสู่ในความสุขในความเจริญตามภาษาแบบไทยไทยคนไทยต้องทำแบบไทยไทยอย่าไปกระทำอะไรให้มันเกินคนไทยคนไทยเรามีวัฒนธรรมมีประเพณีจารีตโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นองค์รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีจารีตของไทยมาทุกอย่างจนเป็น อัตลักษณ์ของประเทศไทยก็คือวัฒนธรรมศิลปะต่างๆให้เรารักษากันไว้อย่าทำลายอย่าหลงไหลในอบายมุขอย่าหลงไหลในพวกสุรายาเมาอย่าไปนำกัญชายาเมาอย่าไปนำคาสิโนมาเป็นเครื่อง ล่อลวง ล่อหลอกให้คนเข้ามาหลงเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นต้องนำพระธรรมนำวิถีชีวิตคนต้องนำพุทธธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้เป็นนำชีวิตของคนประเทศชาติก็จะเจริญประชาชนก็จะได้มีความสุขอย่างแท้จริงขออำนวยพรรับอนุโมทนาบุญวันพระนี้จงทุกท่านทุกคนเถิด